Danke.
딴 거.
Danke.
오, 잘 먹어.
อืม You eat ต้มแซ่บ mix fiber you poo poo.
I'm poo poo? I'm die.
Yes. Hey. Next time when we when we live you want poo poo, you tell Charlie, okay? And you run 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 poo poo and finish poo poo ก็
응.
come back live again, okay?
응.
เอ่อ people Thai okay poo poo น่ารัก ที่เธอรอฟังได้ยินไหม
อร่อย
แต่อังโล
Not pet. 오, 잘 먹어.
หวั่นไหว
어. 오, 잘 먹어.
ใกล้ชิด
다시.
ไม่เหมือนเพื่อนเลย
You like?
อยาก
Go, coleslaw? Salad?
คุณป้อนอะไรผมก็กินหมด
옳지. 오, 잘 먹어.
สวย
응. 치킨?
No snake.
심해?
อืม
왜, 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 왜?
เนี่ย snake.
음. 우와. 음.
โอ้คันจิโร่คันจิโร่คันจิโร่มันเอ้ยเหมือนซ้อมเป็นง่อยเลย แต่ก่อนก็กินเองได้หมดทุกวันนะ ก็ดีเหมือนกันแปลกเลย ชินแล้วคนดูเยอะ ซ้อมเป็นง่อย
잠깐만.
ชายมาคอยเฝ้า จะเอี้ยวคงหมดนี้ไป
โอ้กู잘 먹
โอ้ยแปลว่าอะไรพูดใจมาก่อน
어, 잘 먹.
อร่อยเหรอ No
아, no, อร่อย
ใจมาอะไร
Um, Thai speak, uh, I think uh, no, no.
โอ้กูใจมาก่อน
โอ้กู잘 먹.
โอ้ยกูใจมาก่อน
Yes.
ฮ่ากูใจมาก่อนอิ่มละเราเนี่ยเหมือนแฟนกันเลยนะ เหมือนไหม You and me same girlfriend boyfriend มั้ย
앙, 앙, Thai say, 앙, Thai say, 앙,
อืม
앙
กัดกัด
까, 아, 까, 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 마이, 아, 아, 찰 리!
เนี่ย มันก็กัดได้แค่ตอนนี้แหละ โอ้โห ไอ้ชาไอ้กัด you can กัด you in life only only life yeah
เจ็ บ อ่ะจริงจริงเจ็ บ
when when we not live I ก็กัดอยู่ไม่ได้ไงใช่ป่ะเออหลังกล้องอ่ะ หน้ากล้องเนี่ยก็ต้องกัดให้ได้เยอะที่สุด
จริงจริงเจ็บอ่ะ
เออเดี๋ยวไอ้ยนั่นไม่ใช่ขากัดไปเถอะไม่รู้สึกหรอก แข็งแรง
เจ็บ
Hey you finish live อะอังมีโอเค you อังแค่หน้ากล้อง เออ โอเคป่ะ If finish live I can อัง
No.
ป่ะ
No, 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 not finish. I, I want to not finish.
เออ I can อังแค่ on live อ่ะ
Ah, no, no, no. You, you can't.
โธ่
My body.
every day
No.
no หืมอืม
<laughs>